เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
อ่ะขอต่อเนื่องนะคะสำหรับเพลงที่กำลังเป็นกระแสดังทั่วโลกในตอนนี้นะคะกับเพลง
อืม ครับ
LALISA นะคะของน้องลิซ่าอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่านะคะเพลงนี้เนี่ยนะคะคือสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราคนไทยมากมายเลยนะคะเพราะว่านักร้องสายเลือดไทยนะคะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงแบ็คพิงค์นะคะที่เกาหลีใต้ด้วยคืออย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อเพลงนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาปุ๊บนะคะก็ดังไปทั่วโลกเพียงแค่เวลาไม่กี่นาทีด้วยซ้ำนะคะและทุกวันนี้นะคะก็ยังมียอดวิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเราคนไทยเองนะคะหลายคนเนี่ยเขาก็เอามา
อ่า อืม ครับ
cover กันแล้ว
ใช่
นะคะทีนี้ก็มีหลายคนนะคะเห็นว่านะคะแม่ชม
เออเพราะแม่ชมเขาเป็น fashionista ของประเทศไทยไง
ใช่เขาก็เลยอยากให้แบบว่าแม่ชมเนี่ยมา cover เพลงนี้ได้มั้ย
เอออยากเห็นอยากเห็น
ได้มั้ยได้มั้ยเนี่ย อยากเห็นแม่ชมเนี่ย
อ่า
cover เพลงนี้ได้มั้ยได้มั้ย
ครับ
นะคะหลายคนนะคะก็เข้าไปบอกแม่ชมนะคะเพลงนี้ดังเหลือเกินช่วยเข้ามา
อืม
cover หน่อยได้ไหมนะคะนะคะแม่ชมนะคะก็เลยแบบว่าบอกว่า จริงๆเนี่ยแม่ก็สนใจนะคะซึ่งใน Instagram นะคะชมมา
เออ
Material Girl นะคะของชมพู่อารยาเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามตรงๆเลยว่า
อ่า
แม่ซ้อมเต้นเพลง LALISA ยั
โอ้ถ้าแม่ออกมา
ง
cover นี้น่าจะลดนะ
ใช่ไหม
โอ้
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เข้ามาตอบทันทีเลยนะ
อ่า
บอกว่าเอาแค่โยกให้ตรงจังหวะให้ได้ก่อน
เออ
นะแม่ชมก็ตอบมาอย่างนี้นะคะ
ครับ
งานนี้แฟนๆนะคะก็เข้ามากดไลค์กับคำตอบของแม่ชมกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะเอาทีนี้เราก็มาลุ้นกันละกันนะคะว่าแม่ชมเนี่ยจะลุกขึ้นมา
อ่า
cover เพลงนี้หรือเปล่า
โอ้แต่ถ้าลุกขึ้นมา cover นี้น่าดูนะ
ต้องแซ่บแน่เลยเนาะ
ใช่เพราะว่าแม่ชมเนี่ยเขาอุปกรณ์ครบอยู่แล้ว นะ
จริง
คือแต่ละอย่างที่แบบขนาดแต่งตัวนะคุณผู้ชมแฟชั่นที่นางแต่งตัวนั่นอย่างแบบแฟชั่นแบบนิต้าโอคุตูมากถ้าลุกขึ้นมา
ใช่
cover เนี่ยน่าดูน่าดู
น่าดูน่าดู
เออพี่มินลุกขึ้นมา
นะคะ
cover น้องลิซ่ามั้งไหม
ได้ก็เอาให้เนี่ยคงตอบเหมือนแม่ชม
เออ
เอาแค่โยกให้ตรงจังหวะให้ได้ก่อน
กระดงกระดูกยังดีอยู่นะ
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่เออนะ
ใช่ แค่เสื้อผ้า
เออ
ชุดแรกอะค่ะไม่น่าจะรอดละ <laughs> น้องในนี้น้องมีประมาณ14ชุดปะ
นะ เออ
14ชุดได้เนาะ15 ใช่ไหมลูก 15ชุดเนาะ
15 ชุดเออ เราคงขนมาหมดตู้ถ้า15ชุด
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยฉันดูเลยฉันไม่เบื่อเลยอะมิวสิกเนี้ยเนาะไม่เบื่อเลยเนาะสวยเก่งอลังการแล้วแบบครบทุกอย่างจริงอะ
ใช่ไหม เออ ทีมงานเขาไม่เบื่ออยู่แล้วเพราะเขาเป็นบริงไง เขาเป็นบริง
บลิงตัวจริงเลยเหรอ
ใช่
เลิศ
เออเห็นไหมล่ะ
ถามอะไรรู้หมดเมื่อเช้านางก็เพิ่งบอกฉัน
ใช่ไหม
ไม่งั้นฉันก็ไม่รู้
เออเราต้องเก็บข้อมูลก่อนนะ
ขอบคุณมากน้องเออ
เออ อ่ะ
อ่ะ